สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแพ็คการ์ดอีกแล้วนะ
งั้นผมขอไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
อาจจะมีเสียงรบกวนนะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคเรามาจุ่มกันเลยว่าจะแพ็คการ์ดให้ใครวะวันนี้
ทำไมเฮีย acting เหมือนเฮียเป็นโจรแต่เฮียก็ไม่ได้เป็นโจรเฮียอะไรของเฮียแล้วเฮียเก็บของทำไมอ่ะ ไม่ได้เก็บของตัดของไว้
เอาอันนี้แล้วกัน
ให้คนเองถามมากไปเลยเฮียเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ
ใครหน้ามาดูกัน
เราอคติไปมั้งเพราะว่าเราหลอนไงเราหลอนจากครั้งที่แล้วไง
โอ้ เกือบขาด
ออกมา
ขออนุญาตแพ็คใกล้ๆกันดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะขาด
ผมก็เสร็จแล้วสิครับเฮียใช่ไหม ยังเฮียก็ไล่ออกเลย
พี่ เมย์พี่เมย์
แดงนึงอ่ะ
โอเค
เรานะเว้ย
พี่เมย์
แย่เลยเว้ยที่ไม่ถึงเช้าเลย ใช่
แพ็คการ์ดให้พี่เมย์นะทุกคน
เฮ้ยแต่คือเฮียฮอสรวยกว่าเสียปื้อดิเสียปื้อตอนนี้เป็นยาจกไปแล้วด้วย
มา เอาซองก่อน
เราไปจกประแจงแล้วเราก็มารับงานบ่อยๆรวยเว้ย
เปิดกันเลย
แล้วแถวนี้ก็มีแบบว่าเข้าให้ขโมยด้วยโคตรชิล
โอเคนะ ได้การ์ด แล้วก็มาเอาการ์ดกันเลย แล้วดูนะ อันนี้เราทำเองนะทุกคน
น่าจะเอาบ้านที่มันมีหนุ่มๆโอเคนะ
พิมพ์ว่าสู่ วิ
เสียครับ
แม็ก การ์ดนี่ออก เอาวันไหนดีอ่ะ อันนี้ไม่มีคนส่ง ขุนพลไหม เอาขุนพลแล้วกัน
เฮ้ยมันปลอมตัวได้มันเก่งมาก
ด้านหลังอ๋อโอเค เอางั้นเอาขุนพล
มันไม่ได้ใช้หน้ากากไอ้ที่ลูกน้องโจรคิด
เฮ้ย
ชั้นห้าสี่ยังไม่ได้ขึ้นมาชั้นห้าอ๋อไม่เต้นอยู่ข้างบนเฮ้ยไม่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ใส่ซอง
ถ้าใครมาตอนนี้
ต่อไปก็จะเป็น
ต่างประเทศ
ของแถมละกัน
เจอหน้ายิงให้หมด
โอเคนะ
โจรโง่เลย
ดอกทานตะวัน
ครบแล้วใช่ไหมมดตัวเดียวก็ใหญ่เข้ามาเข้าใจปะ
แล้วก็อันนี้ อันชื่ออะไรเอ่ย
มึงยัง
ดอกทานตะวันอันนี้ สตรอเบอรี่
เฮียเหรอแหมโง่ไงวะโง่มากมั้งมึงขโมยไปอ่ะยังกล้ากลับมาเหรอ
แล้วก็อันนี้
เองเฮียกลับมาเร็วกว่ากำหนดหยุดนิ่งๆถ้าเกิดก้าวไปอีกก้าวเดียวอย่าหาว่าไม่เตือนไอ้พวกโจรแล้วของเก่ามาคืนด้วย
แล้วก็อันนี้ อ่ะ อันนี้ โอเค โอ๊ยหยิบไม่ได้เลยไทยสุดานนท์ เขาเรียกว่าขุนพลนะ ที่ได้อันสุดท้าย โอเค หมด เดี๋ยวต้องทำเพิ่มนะ
มันหลบได้ไงวะเฮ้ยโจรเราไม่น่า
ชื่อไทย พิมพ์วัสสุ อืม ไม่มีอันนี้ เอ เอ ตั้งชื่อให้ว่าพิมพ์ ตั้งชื่อให้ว่าไทย ก่อนนะแล้วก็พิมพ์วัสสุดีไหม เริ่มหมดแล้วอะ พูดให้ใช่ไหม อ่ะขุนพลก็ให้ขุนพลไป หรือเอเอเดียโอเคขุนพลแล้วกันนะ นะ เออ เออ อันนี้หมดพอดีเลยอันนี้เอา เหลืออันนี้อันสุดท้าย ไม่มีแล้วใช่ไหมของแถม อ๋อใช่ใช่ใช่ยังมีอีก ลืมลืมลืม นี่แล้วก็ เอ้า มันไม่อยู่เออเออ ลืมเลย มันอยู่ใต้นี้ แล้วก็อันนี้ ตัดอีกแล้ว
สวัสดีครับอาซอกวงอ๋ออ๋อมีงานให้พวกเราไปดูแลเหรอครับ
มีอะไรอีกไหม
อ๋อได้สิครับพวกเราทำงานไม่เคยพลาดกันอยู่แล้วอะไรนะครับ
มีอะไรอีกไหมอะแพ็คไม่ได้แพ็คนานลืมเลย โอเคไม่มีแล้วนะ
รีสอร์ทกลางน้ำได้สิครับ
อ๋อใส่
อ๋อโบนัสไม่ต้องจ่ายเยอะขนาดนั้นก็ได้ครับอ๋ออ๋อขอบคุณมากครับได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปคุยตอนนี้เลยโอเคครับ ไปกันเถอะพวกเรา
เออ อาจจะเออมันอาจจะไม่เห็นด้านล่างตรงนี้นะเพราะว่ามันยับละ เพลงอะไร อ๋อเพลงพี่อู๋ อ๋อสุดจัดทำไม่ได้ ค่ะ ใส่ไป ใส่ไป นี่อะไร ก็ใส่ไป นี่อ่ะ พวงกุญแจ ของแถมมีแค่นี้เดี๋ยวห้อยการ์ดแป๊บนึงนะ ต่อไปก็การ์ด
มันใช่ทางมาโรงแรมมาพักไหมล่ะนั่นจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
แบ็คพิงการ์ดจะหมดแล้ว ลิซ่าเยอะจัด ลิซ่าเยอะจัด ลิซ่าเยอะจัดลิซ่าเยอะจัด ให้สามอันเลยแพ็คให้เลย
นี่ไงนี่ไง จี พี เอส บอกใกล้ถึงแล้วตามมาระวัง
เดี๋ยวว่าตรงไปเรื่อยๆนั่นแหละ
เฮ้ยพี่แคท
อะไร
ใช่ไหมวะอะไร
อืม เป็นอะไรเนี่ย โอเคอันนี้ โอเคสามอันไปจบ แล้วมันก็ตกไปแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บ เก็บการ์ด
แต่ป่ามันลึกมากเลยจะมีคนจรได้ไง
การ์ดแถมเราจะใส่แบบนี้นะ เพราะว่าไม่บอก เราขอไม่ใช้อันนั้นนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ
เดินทางมาไกลไหมครับคุณลูกค้า
เออ เออสสติกเกอร์อะ
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อพาร์ตเมนต์เลโก้ขนาดไมโครเก้ารูปแบบของพวกเราร่วมกับความยินดีมากีนะครับที่ต้อนรับพวกคุณทุกคนมาจริงๆหรือเปล่าที่เขาบอกว่าพวกคุณคือนักผจญภัย
สกอตเทปที่เป็นสติกเกอร์เพราะว่า เราไม่ ม จบนะเราไม่มี
high-end ใช่
เออ
คุณมองไม่ผิดเลย พวกเรานี่แหละคือของแท้เป็นนักผจญภัยที่เขาต่างล่ำลือกัน
ค่อยแกะออกแล้วกันโอเค
ต้องบอกให้อาเมเปิดรายการสิบวิเดินอาเมเดินป่านั่นหนึ่งนาที
ตั้งไหนตั้งนี้ก่อน ตั้งไหน ตั้งนี้ก่อนนะทุกคน
ด้วยความที่อพาร์ตเมนต์ของเราเพิ่งเปิดมาเป็นวันแรกเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้ทุกคนพักฟรีนะครับ
แล้วก็ใส่ลงไปเลย
ที่ให้พักฟรีนี่เพราะว่าไม่มีใครมาอยู่ใช่ไหม ใช่เราเพิ่งเปิดวันนี้เป็นวันแรก
โอเคใส่ลงไปแล้วก็
เราก็เลยต้องการที่จะเอาแขกคนพิเศษมาที่นี่
ใส่
เพราะว่า
ลง
หลายปีแล้วนะ
ใส่ลงไป
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นที่นี่ครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จ แต่ก่อนที่เราจะได้พูดถึงเรื่องลี้ลับนะทุกคนสังเกตไหมโอ้คุณมาเก้าคนพอดีเลยนี่หว่า
ใส่ โอเค เสร็จแล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอ๊ะ สร้างสร้างเยอะเกิน อพาร์ตเมนต์ของผมเปิดออกมามีทั้งหมดเก้ารูปแบบเพื่อให้ความสนุกกับคุณลูกค้า เราจะมีการสุ่มธีมต่างๆในการจัดห้องของแต่ละคนโดยการสุ่มจากกล่องทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้
มา
เอาผู้บริหารครับทำไมห้องนั้นมันมีประตูอยู่ห้องเดียวเลยเนี่ย
ใส่นั้น ขุนพล
นั่นน่ะสิ เพราะว่าห้องนั้นมันไม่ใช่ห้องนอน มันคือคุกครับผม สวัสดีครับ
ขออนุญาตติดกับสกอตเทปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะหลุดอีก
คงกลับไม่ได้หรอกครับคุณลูกค้า
โอเค แล้วก็ใส่ซองสุดท้าย
เพราะว่าถ้าเกิดกลับตอนนี้เราเด็กๆที่ผมเลี้ยงไว้ที่เป็นฆาตกรมาก่อนเนี่ยเขาจะทำการกำจัดคุณลูกค้าทันที
ซองนี้คือซองที่เหลือ
เพราะฉะนั้นทำใจนิ่งๆ
อืม
แล้วก็นอนกับพวกเราสักหนึ่งคืนถือว่าเป็นการเปิดอพาร์ตเมนต์ของพวกเรา และทางเดียวที่จะออกจากอพาร์ตเมนต์เก้ารูปแบบนี้ได้ก็คือ
เออ
พวกคุณต้องชนะ challenge มินิเกมของพวกเราณที่แห่งนี้
การ์ดตกไปหนึ่งใบหยิบขึ้นมาเลย ใส่ไม่ได้
เจ้าพร้อมจะสู้แล้วเหรอ
เอาอีกอันหนึ่งเลย
เสียงหัวเราะของพวกเขาอะสู้ เอ็ม ซี
อุ้ยยะ ทำใหญ่เลย
เหตุผลที่ผมเอา เอ็ม ซี ของผมไปเล่นด้วยเนี่ยผมชอบเสียงหัวเราะเขามากเลย ไปพักก่อนได้ใจเย็นๆแต่ว่าหน้าตาเสียงคุณคุ้นๆนะ มันก็ออกถ้าพวกมันออกไปแทงได้เลย
โอเค ใส่ ใส่ลงไป
แล้วไปสุ่มธีมกันดีกว่ามาดูกันสิว่าเกมแรกลูกค้าเนี่ยจะได้แต่งห้องตัวเองเป็นในธีมรูปแบบไหน อยู่ที่มือผมนี่คือรูปแบบทั้งเก้ารูปแบบแต่มันจะมีหนึ่งรูปแบบที่มันคือคุก
โอเค แล้วก็แบบนี้ โอเคนะใส่
และคนที่ได้คุก คุณจะถูกจำคุกในนั้นทั้งชีวิต
ทุกคนอาจจะไม่รู้เรื่อง
คุณเลือกจะมีเหมือนคุณ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูของผมก่อนนะของผมที่ออกไปก็คือโอ้
ไป โห
ไม่เสียของมึงไปเหรอไม่เสียไม่เสียอ่ะผมผมยกให้อ่ะ ผมไม่เล่นนะเป็นหวัดเหมือนกันดูดูดูดิผมเป็นหวัด อะไรหนูได้อะไร จริงเหรอ
ประเด็นคืออีอันที่มันตกเนี่ยนะ
ไปหนูไป
ไปจริงเหรอ
ไป
ส่วนผมครับแพ้และปริดมันได้ลงรถอยู่แล้ว
ติดเลยขุนพล
เออไม่เอาไม่อะไรโคตรดีเลยเอาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
นี่นะขุนพลนะทุกคนขุนพล โอเค ได้แล้วขุนพล โอเค การแพ็กการ์ดให้พี่เมย์ก็จบแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
ต้องดูของประทังชีวิตนะ